เมนูถัดไปนะครับเป็นเมนู Snap Primary Indicator Set ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเอามาจากตรงไหนนะครับ ก่อนมันจะมี High กับมี Low นะครับ แล้วก็ Repair แบบไหนนะครับ ก็คือจริงๆ Snap Primary Indicator Set เนี่ยมันเป็น Indicator ที่ใช้ ไว้คอย Signal ว่าเราจะแก้ไม้ตอนไหน นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปอธิบายก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ แก้ไม้ยังไงนะครับ ก็ในเมนูนี้นะครับ เราก็จะเอา indicator ชื่อว่า Snap นะครับ Snap Signal ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า Snap Signal เป็นยังไงนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเหนือ 70 แล้วก็มีต่ำกว่า 30 ถูกไหมฮะ ทีนี้ค่าที่ใช้นะครับ มันก็จะเป็นค่า เดี๋ยวนะไล่ไปดู snap โอเค snap primary indicator set นะครับ คือจุด high นะครับ เราจะกำหนดค่าที่ 85 นั่นหมายความว่า 70 นี้นับขึ้นไปอีก 15 ก็เป็น 85 ถูกไหมครับ ถ้าเส้นที่ทั้งสองเส้นอยู่เหนือ 85 แล้วมันตัดกันลงมานะครับ เห็นไหมฮะ เส้นเขียวตัดกันลงมาแบบนี้ ตัว EA เนี่ยจะเปิดไม้แก้ 1 ไม้นะครับ สังเกตนะครับตรงตัดนะครับ มันก็จะเป็นตรงแถวๆนี้นะครับ ถ้าตัดลง ถ้าเป็นกรณีแก้ sell แก้ขา sell แก้ไม้ sell เนี่ย มันก็จะต้อง เอาตัวที่ตัดลง แต่ถ้าแก้ไม้ buy ก็เอาตัวที่ตัดขึ้นนะครับ เงื่อนไขก็คือเนี่ย ทั้งสองเส้นต้องอยู่เหนือ 85 นะครับ กรณีขา sell แล้วก็กรณีขา buy นะครับ ทั้งสองเส้นต้องอยู่ใต้เส้น 15 แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ แล้วก็ การแก้จะมี 2 แบบนะครับ ถ้าเป็นค่า default เนี่ย มันก็จะเลือกเป็นแบบว่า confirm signal confirm false ก็คือไม่ต้องเปิดการ confirm นะครับ แต่ถ้าเราอยาก confirm นะครับ คือไม่ confirm คือยังไง คือพอมันตัดปุ๊บเปิดเลย ตรงนี้เหมือนกัน พอตัดปุ๊บเปิดเลยนะครับ ไม่ต้องรอ confirm นะครับ แต่ถ้าเรา confirm นะครับ ให้เซตเป็น true นะครับ ให้เซตเป็น true นะครับ เวลาตัดปุ๊บเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันตัด แต่ว่า ตัวแท่งเทียนเนี่ยมันยังไม่จบแท่งถูกไหมฮะพอมันยังไม่จบแท่งมันก็มีโอกาสที่จะ กลับมาไม่ตัดได้ หรือว่ากลับไปตัดใหม่ อันนี้มันก็จะหลอกนะครับ มันก็จะหลอก มันก็ จะใช้ เขาเรียกว่าอะไร หุบอ้าหุบอ้าไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้มันตัดถูกไหมครับ แต่บางที พอ พอ แท่งเทียนนี้มันขึ้นไปไอ้สีเขียวมันอาจจะอ้ามาแล้วมันทำให้ไม่ตัด แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการจะ confirm ว่าตัดหรือไม่ตัดเนี่ยต้องรอให้มันจบแท่งก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันตัดหรือไม่ตัด นะครับ นี่ก็คือเทคนิคการใช้การ confirm เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะถ้า confirm เนี่ยมันก็จะเปิดช้ากว่า นะครับ แต่ถ้าไม่ confirm เนี่ยมันก็จะเปิดเร็วเลย แต่บางทีมันเปิดเร็วแล้วมันอาจจะกลายเป็นไม่ตัด อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ แต่ถ้าใคร คิดว่างงๆตรงนี้เราก็เลือกเป็น false ได้นะครับ แต่ถ้าใครลองทำความเข้าใจแล้วเข้าใจนะครับ เราก็เอาลองไปเซตดูนะครับ